โอ้มีออฟฟิศหน่อย โอ้ห้องลูกชายเดี๋ยวที่เขาไปเมื่อนั้นบ่
แม่นแม่น
ห้องเฮ็ดเป็นห้องไลฟ์สดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แม่นที่เป็นห้องไลฟ์สดแล้ว
เบ้ยคนดังมีห้องประจำตัวตัวนี้คู่มือนี่เบ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแอร์กัน
พูดอะห้องเด็กเล่นห้องลูกชายเพิ่นว่าไปเมื่อนั้นพูดอะเฮ็ดเป็นห้องไลฟ์สด โอ้ย
อ่ะ
เออเฮ็ดเป็นทำเนียบเลย
เออ
หาไอ้ ฟิวกระบอกนี่ยังมาติดแต่มันงามๆผ่าฉากคือกระคักตัวเฮ็ดคือห้องพูดอะ
ละสิเอามาแล้วแต่ว่ามันไล่ตาเลยเปลี่ยนใหม่อยู่
บ่ โอ้ไปคักแท้ว่า
ก็เตรียมที่ตาม มัน3 ทุ่มแล้วต้องตรงต่อเวลาเดี๋ยวเขาสิโบ
บ่สิเฮ็ดอีหยังนี่ไลฟ์สดบ่
แม่น
วาย3 ทุ่มกับ3 ทุ่มแล้วบัดนี้ตรงเวลาปั่นได้เปรียบเลยนี่เหลืออีก5 นาที3 ทุ่ม
ก็สามตัดแล้วบ่คืนข้ามนะ
เบ้ย เหลืออีก5 6 นาทีนี่ก็3 ทุ่ม6 นาทีน่ะเอาให้เฮาซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ฮะ
เอาไอ้กันแป๊บนึง
เออลุกเร็ว
แอปสองเครื่องลูกก่อนรอมันอยู่ในห้อง
บ่เอาคือบ่ให้เมียมาเข้าซีนนำวะ
บ่ยังบ่
โอ้ตัวยังบ่พร้อมยังบ่ให้เมียเปิดตัว โอ้
ไม่ใช่ไม่อยากเขาไม่ออกสื่อเขาจะเป็นเบื้องหลัง
โอ้เมีย โอ้เมียจากอายโอ้
เอามานี่หน่อยมานี่หน่อย
กินข้าวแลงกับหยังล่ะ
กินข้าวแลงกับ KFC
เบ้ยกินข้าวแลงกับ KFC พูดนะคือมันคักแต่ว่ากินข้าวแลงกับ KFC <laughs> โอ้ยทอดไข่ ทอดไข่
ถ้าไงอยู่กับไผอยู่นี่
ใช่อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
ไผ
อยู่ผู้เดียว
เมียนึกว่าอยู่กับเมียน้อย
บ่สิมันอยู่กับเมียหน่อยจังเลยเนี่ยเมียกับลูกนอนแล้วออกมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ยนี่ อยู่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้
เตรียมห้องกัน
เออ บ่มีหมู่มาเล่นน้ำก็เลยออกมานั่งเขาน่ะโทรหาเขาหน้าว่าสะดอก
โอ้
เออ
คิดฮอดอีกแล้ว
อ้าวก็คิดฮอดก็โทรหาเลยเนาะคนดังเว้ยเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะก็อยากโทรหาตัวเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ เออ
จะได้ซี่แจกแหลงไขไม่ได้คนมาทำไมเสี่ยอ๊อด
อะ
เงียบจังเลยมาสั่นก็เลยถาม
เน็ต เออ
เงียบผมได้เห็น
โอ้เสี่ยอ๊อดเงียบจังเลยไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สดเว้านัวหัวม่วนคุยกับ FC ตัว แม่นบ่ล่ะเออ
คน อ่ะ
เออ
ถ่ายในคลิปกับบ่แม่นนี่
แม่นแม่ถ่ายแต่คลิปก็แห้งกับ ไลฟ์สด คุยกับ FC ตัวเว้านัวหัวม่วนคือเฮาคุยกันเมื่อคืนนี่แหละ เออ ก็คุยอย่าบ่แม่นว่าดังแล้วก็หายไปได้ต้องคุยกับเขาได้ FC น่ะเออเพิ่นผู้สนับสนุนได้อย่าถิ่ม
ใช่
FC ได้
มันบ่ว่าง
บอลบ่ว่าง <laughs> เฮาไลฟ์สดบ่เป็นเฮาเฮ็ดเป็นแต่คลิป
มื้อนี้มันวันเสาร์เนาะต้องเคลียร์งานเคลียร์การมันแล้ว
โอ้วันเสาร์วันเสาร์
เพราะว่ามื้อ เป็นหยุด
เอ้าแสดงว่ามื้ออื่นสิปิดร้านบ่
แม่นปิดร้าน
สิไปสกลนี่นะ
แม่น
ไปอีหยังตั้งอกตั้งใจถามนี่สิไปซื้อโทรศัพท์น่ะบ่ที่คุยกันน่ะบ่
กะโทรศัพท์กับพี่ส่วนสิพาลูกไปเที่ยว
โอ้ เอ้ยเดี๋ยว อายุโรบินสันเขาจะมีสวนสัตว์นี่ล่ะมื้อนี่
แม่นกะเฮาส่วนอยู่โตอยู่หั่นเด้
โอ้ตัวสวนเขาอยู่เขาเบิ่งในเพจอยู่เพจไอ้โรบินสันนะครับมีสวนสัตว์มามื้ออยู่สกล
แม่นสวนสัตว์อันโลกล้านปียังหั่นน่ะ
โอ้
พวกแม่มวลพวกหยังครับพาลูกพาเต้าไปแน่พาลูกสาวไปหลาย
บ่ โอ้ บ่ว่าเอาเป็นจังไดไปโรบินสันไปเบิ่งกัน ไอ้ไดโนเสาร์เอาขี่ไดโนเสาร์มาฝากเขานี่เด้อเขาบ่เคยเห็น <laughs> เออเอาขี่ไดโนเสาร์มาฝากแน่ เออ เฮ้ยไปฮอดตัวก็ไปเฮ็ดคลิปพร้อมตัวไปอยู่โรบินสันเนี่ยเขาสิถาเบิ่ง
ไปไปเฮ็ดอยู่เดี๋ยว
บ่ โอ้ มื้อแลงไอ้ไล่อย่าให้ไม้แตกเด้อ <laughs> ซื้อมานี่ได้ไม้มือไปซื้อไม้พร้อมอยู่โรบินสันซื้อโทรศัพท์ไม้พร้อมเสียงมันจังสิซัดบัดนี้
โอ้ยเปลืองเงินเดี๋ยวเนาะ
อ้าว
บ่ได้ซื้อมา
เอามากะยามันก็เป็นหลายเครื่องมีหลายเครื่องเครื่องนั่นก็ไว้ไล่สดไว้เฮ็ดคลิปแล้วเนาะบ่แม่นว่าทั้งเครื่องนึงก็ใช้ธุรกิจพร้อมทั้งคลิปพร้อมก็แม่นอัดคลิปอยู่โทรศัพท์โทรมาคือเครื่องเขานี่ดังกิ้งกิ้งกิ้งอยู่
เป็นจังว่ามันมุนอุ้ยปุ้ยอยู่เดี๋ยวนี้
เออมันหมุนอุ้ยปุ้ยเดี๋ยวต้องซื้อสองเครื่องอีกเครื่องนึงไว้เฮ็ดแต่คลิปอีกเครื่องนึงก็ไว้เฮ็ดน้ำเฮาโทรสั่งของเฮ็ดหยังเนี่ยทั้งนี้ก็คือกันตะกี้ก็มีเครื่องเดียวเมียจะไปซื้อให้
น้องใหญ่ปะ
ใช่
น้องใหญ่ปะ
ไงหั่นแหละ <laughs> ตัวคือบ่ใส่เสื้อในเนี่ยไลฟ์สดบางดูคือสิเป็นตลกว่ะคนสิเขามาเบิ่งเป็นแสนเบิดนั่นน่ะ
ไม่เอา
<laughs> โอ้กินน้ำบ่มีน้ำเป็กบ่ อย่าไปเป็กได้ไลฟ์สดนี่มันสิบ่ลงยากได้
กินบ่ได้เดี๋ยวรั่วคำบอกเดี๋ยวจะ
เออมันสิรั่วมันสิรั่วรั่วคำเว้าได้หาบ่งลงบ่พอได้ เออเอาได้เวลาแล้วล่ะ3 ทุ่มเอียงไข่ยังน่ะ
สบู่หำหอม
ฮะ
สบู่หำหอม
โอ้สิขายสบู่พ่อบอกไปเล่นนี่นะ ป้าโท โอ้มาคักแต่ขายพ่อสบู่พ่อบัดนี้ เอาเข้าไป <laughs> เดี๋ยวเขาดังเขาเสียมาขายซอยดอก
ดังเลยล่ะ
โอ้ล่ะ เออ
เดี๋ยวซ้ำได้อีก
บอก เออ เอาให้เวลา3 ทุ่มแล้วล่ะเอาไล่สดแล้วเขาจะเข้าไปติดตามเขาจะเข้าไปเบิ่งเด้อสิเป็นแอดมินให้ดอก โอเคโอเคครับสวัสดีครับสู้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 เป็นกำลังใจให้ตอนเย็นฮะ
บอกคนธรรมดาเข้ามาด้วยนะจะได้ตั้ง
ไผพี่มาหน้าบอก
คนธรรมดาคนธรรมดา
คนธรรมดาโอ้บอกเดี๋ยวจะบอกคนธรรมดาเข้าไปพร้อม เดี๋ยวมือแรงเดี๋ยวเขาจะโทรไล่ไปหาเราดอกสงสัยเรานอนหรือว่าหรือจังไหนเราไล่สดหมดหรือจังไหนเดี๋ยวจะโทรไปบอกไล่หาเราให้ดอกให้เราเข้าไปเป็นแอดมินตัวรับเราเนี่ยเด้อคนธรรมดาเด้อ โอเคโอเคเอ้าสู้ๆตอนเย็นสู้ๆอ้าวอย่าให้มีประเด็นเด้ออย่าให้มีประเด็นเด้อเออเบาโน่หัวม้วนนั่นละเออเอาเป็นกำลังใจให้เอาแค่นี้ละบ๊ายบาย โอเค